ประเด็นของท่านนายกรัฐมนตรีที่ได้เดินทางมาในพื้นที่จังหวัดน่านเจ้าคุณผู้ชม มาพอหลากหลายประเด็นแต่ว่าประเด็นหลักๆในการลงพื้นที่ในเรื่องเนี่ยก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะเจ้านายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดน่านนะเจ้าโดยได้ตรวจเยี่ยมสถานฟื้นฟูสมรรถภาพพลเมืองกองทัพบกมณฑลทหารบกตีสามสิบแปดจังหวัดน่านเจ้าบรรยากาศที่คุณผู้ชมหันอยู่นี่นะเจ้าคือตีสถานฟื้นฟูสมรรถภาพพลเมืองกองทัพบกมณฑลทหารบกตีสามสิบแปดจังหวัดน่านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเปิ่นก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินการโดยมีพลตรีคณิสรอาสมะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกตีสามสิบแปดให้การต้อนรับแล้วก็บรรยายสรุปผลการดำเนินงานเจ้า
โดยกองทัพบกเจ้าได้จัดตั้งศูนย์วิวัฒน์พลเมืองจังหวัดทหารบกน่านเพื่อให้เป็นสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในห่วงแรกเจ้าดำเนินงานภายใต้กรอบการปฏิบัติของกรมคุมพฤติกรรมกระทรวงยุติธรรมทำการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ที่ติดยาเสพติดเจ้าต่อมาเนี่ยหน่วยงานได้แปรสภาพจากจังหวัดทหารบกน่านเจ้าเป็นมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เลยได้เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์วิวัฒน์พลเมืองมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด และก่อนในปัจจุบันเจ้าคุณผู้ชมฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการการขับเคลื่อนเนี่ยดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดของกระทรวงกลาโหมได้เสนอเปลี่ยนชื่อเป็นสถานฟื้นฟูสมรรถภาพพลเมืองกองทัพบกมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด จังหวัดน่านตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าโดยมีวิสัยทัศน์มุ่งมั่นพัฒนาเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้พ้นยาเสพติดอย่างยั่งยืนคืนชีวิตใหม่ให้สังคมก็มีวัตถุประสงค์เพื่อบำบัดรักษาและก็ฟื้นฟูสมรรถภาพยกระดับคุณภาพชีวิตของคนที่ติดยาเสพติดรวมถึงชุมชนที่มีคนที่เสพยาเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในพื้นที่จังหวัดน่านและรวมถึงแก้ปัญหายาเสพติดจนถึงระดับประเทศตัวเจ้า
เจ้าปัจจุบันบัดเดลนี่นะเจ้าสถานฟื้นฟูสมรรถภาพพลเมืองกองทัพบกมณฑลทหารบกตีสามสิบแปดจังหวัดน่านได้รับผลตีเปิ่นเกยติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดนี่นะเจ้า
อ่าเจ้า เจ้า
จำนวนตึงมดตึงเสี่ยงเนี่ยอยู่ตีสามสิบเจ็ดคนในพื้นที่สิบห้าอำเภอของจังหวัดน่านโดยเข้ารับการบำบัดจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบวันตามหลักสูตร
อืม
Fast Model ก็คือการมีส่วนร่วมของครอบครัวอันนี้สำคัญเจ้าคุณผู้ชมการใจกิจกรรมทางเลือกตีเหมาะสมตามสภาพความความเป็นจริงกระบวนการเฮียนหู้เพื่อช่วยเหลือตัวเก่าแล้วก็การใจกระบวนการชุมชนบำบัดซึ่งสถานฟื้นฟูได้ดำเนินการบำบัดและก็ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดพร้อมทั้งมีการเสริมสร้างระเบียบวินัยส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นในตัวเก่า
เจ้า เจ้า
รวมถึงได้มีการฝึกฝนวิชาชีพตัวนะเจ้าเพื่อให้ผู้บำบัดเราเนี่ยเป็นคนดีกลับคืนสู่สังคมแล้วก็ใจชีวิตอย่างปกติสุขเพราะฉะนั้นแล้วเปิ่นเกยเตียวตางไปในตังตี ผิดที่พลาดไปบ่เป็นหยังเข้าการบำบัดแล้วนะเจ้าเปิดคืนโอกาสให้แล้วก็ต้องรักษาโอกาสนี้ไว้ให้ดีๆในการต่อยอดฮือตัวเก่าเนี่ยใจชีวิตดังมีคุณภาพตัวเองอืมนะเจ้าเปิ้นก็ส่งเสริมหลายอย่างเลยนะเนาะตึงระเบียบวินัยแน่นอนอยู่ในค่ายทหารบ่มีนะแต่มาขี้ข้านบ่ได้
เจ้า อืม เจ้า อ่า อาเจ้า แม่นกะบ่ได้เลย
แล้วก็เรื่องของการส่งเสริมด้านอาชีพถือได้ว่าเป็นแห่งหนึ่งโครงการติดจัดดีแต่แต่เลยนะเจ้า